ครับเดี๋ยวจะพามาเปลี่ยนกรองแอร์ Mazda bt ห้าสิบ นะครับของผมปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้เพิ่งไปสั่งกรองแอร์มานะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ รวมส่งการเปลี่ยนนะครับของ Mazda ก็คือ เราเปิดตัวนี้ลงนะครับแล้วก็บีบเข้าตัวนี้ครับบีบสองฝั่งนะครับปึ๊บ ของอาจจะหล่นหล่นเลยนะครับ ทีนี้ครับก็ก็ออกละแล้วมันจะมีตัวอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ แล้วก็จะ มันจะมีสลักนี้ด้วยบีบลงนิดนึงครับก็ดึงลงมา อ่ะหลุดละ ก็เอาแผ่นคือบางครั้งกรองแอร์ถ้ามันเก่ามากนี่มันจะทำให้อากาศไม่ค่อยเย็นแล้วก็มีกลิ่นนี้ไม่ค่อยพึงประสงค์นะครับเห็นไหม ดำเลยนะครับ เราก็จะสังเกตว่ามันจะมีฝั่งหนึ่งที่มันมีตัวหนังสือครับ เราให้เอาฝั่งตัวตัวลูกศรในชี้ลงนะครับ อ่ะตัวนี้ก็คือเอาทิ้งเลย อ่ะมันเก่ามากแล้วนะครับ ควรเปลี่ยนทุกๆอ่าหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นกิโลนะครับแล้วแต่ ถ้าเป็นแผ่นกรองแอร์จากศูนย์เนี่ยผมเช็คราคามาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ลองใส่เทียบกันดู การใส่ก็เหมือนเดิมครับ มันจะมีข้างที่มีตัวหนังสือครับก็ไม่มีก็คือเราข้างตัวหนึ่ง ที่มีตัวหนังสืออย่างเงี้ยครับ ให้ลูกศรมันชี้ลงนะครับ อ่าให้ลูกศรมันชี้ลงนะครับแล้วก็เอาใส่เงี้ยครับมา เอาใส่ไปเลย ครับก็แยกเข้าไปตามล็อกมันเนี่ยครับ นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็การปิดก็ใส่สลักมันไปเหมือนเดิม ง่ายๆครับเปลี่ยนเองก็ได้นะครับควรเปลี่ยนบ่อยๆนะครับจะได้กรองฝุ่นด้วยเอา หลุดละ นี่ใส่ตัวนี้ อ่ะเรียบร้อยครับทีนี้ก็ เอาของใส่ครับ <laughs> โดนมืออ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วครับขั้นตอนก็ง่ายๆครับเผื่อคนอื่นได้เปลี่ยนก็เลยมาอัดคลิปฝากกัน